สวัสดีครับ นี่คือ Mixoak นะครับผม และวันนี้เราก็จะ vlog ไปที่งาน cossuki กันนะครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันครับผม
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็น vlog ที่ค่อนข้างยาวนะครับ ก็พยายามที่จะตัดให้มันสั้นที่สุดนะฮะ ถ้ามันยาวเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปตอนนี้อยู่นะครับ ก็ผมจะแบ่งนะครับเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์นะครับ ตามที่ได้ประสบพบเจอนะ ลองสไตล์มาดูนะครับ เพื่อทุกคนชอบนะครับผม การเดินทางครั้งนี้ของผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หอแล้วนะครับ ก็เลยต้องเดินทางจาก คอสโมพลาซ่านะครับ ไปยังที่ บี ที เอส หมอชิตนะครับ แล้วก็ต่อ บี ที เอส ไปที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ เพื่อที่จะไปงาน coscossuki ครั้งนี้นะครับผม
ถ่าย vlog ไป อันนี้คือถ่ายชิวๆแล้ว
ทำไมคน vlog
vlog พาคนหลง จริงๆมันมันก็ไม่ได้หลงขนาดนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไงครับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อือฮะ อะไรอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ย ตื่นเต้นนะเนี่ยผม
ตื่นเต้นอะไร
โอ้โหคุณอยู่ๆคุณมาถ่ายผมนะเนี่ย
ทำไม <laughs>
ทำตัวไม่ถูกเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
ทำตัวไม่ถูก
อะไรอะไร อะไรกันครับเนี่ยฮะ
ทำตัวยังไงแล้ว
โอ้โหสุดยอดไปเลย มาเดินไปงานกันเถอะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ไม่ใช่พวกคุณพวกกูเนี่ยเป็นลูกเป็ดส่วน
เออ
คุณเนี่ยเป็นแม่เป็ด
ไม่เป็น
พอผมเป็นลูกเนี่ยผมก็ต้องคอยตามคุณเนี่ยผมไม่รู้ทาง
ใช่ไหม
ใช่
เราเราต้องตามตามกันใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เออ เนี่ยดูดิสภาพ
ก็เตียก
<laughs>
หลงก็เตียก
หลงก็เรียบร้อยจบอ่ะ
หลง หลงกลับบ้านคนเดียว
เออหลงกลับบ้านไม่ไหวอ่ะ
เออไม่ใช่น้าโทรมาไม่ใช่โทรหาน้า
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประตูเปิดแล้วนะ ตอนนี้ก็มีคนเริ่มเข้าไปที่งานแล้วนะครับ ก็ งานนี้ก็เป็นงานคอสเพลย์อีกงานหนึ่งที่ผมมานะ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับที่ผมมางานคอสนะครับ ซึ่งงานที่แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยบูธข้างในกันนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้รอรอเพื่อนก่อนนะครับผม โอเคครับ เจอกันครับ เป็นแมวแล้ว ดู ติดด้วยดิ ทำไมหูแมวมันยาวๆ ดูดิ มาละ
เป็นไงครับ เบื่อไหม ไม่เบื่อ เบื่อปะ
Introvert อยากกลับบ้าน
ฮะ
Introvert อยากกลับบ้าน
ก็ดูก็ดู
เออก็เรื่อยๆแหละเรื่อยๆ
ก็ดูแต่ละคน ภาพนะครับก็ เหนื่อยอะแต่มันก็สนุกอะได้ได้เจอหลายหลายหลายคนด้วยนะก็ เป็นอีกงานหนึ่งที่ผมคิดว่าผมชอบเลยแต่รอบหน้าต้องแต่งแบบ เป็นแบบ layer นะมันถึงจะสนุกกว่านี้ เนาะ
これ好き。ミッション。ワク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 。いらっしゃいませ。ここアーニャの部屋。ここがキッチン。どんなキッチン。アーニャ偉い。アーニャにぴったり。この店すっごいお気に入り。母の存在恋しい。アーニャ母生まれてめでたい。おでけけおでけけな。おでけけ記念日。ワクワク。
ไปไหน
ไม่ได้มึงอะขวาขวา
วันนี้ กาชากาชา
แล้วกูต้องเอาไปเนี่ยเอาเอากูถือให้
ไม่กูสุ่มกูสุ่มโอเคมึงถือมึงถือนะ
แล้วนึงเอามึงก่อนเลยมึงก่อนเลย
ฮะ
เอามึงก่อนเอามึงก่อน
ก่อนนะ
ก่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็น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 ชิบหายแล้ว
เห็นเห็น เฮ้ยไปหลังก็เห็นเอาไปหน้าไอ้เจ้าข้างหน้ามันไม่เห็น
ฮะ
ข้างหน้าไม่เห็นข้างหลังมันจะเห็นรูป หยิบสิหยิบเอาออกสิเอาออกสิ
ต้องสภาพมันต้องดีๆหน่อย
อ่ะ ลงล่าง
ฮะ
มึงเปิดมึงเอาออกมาเออลองเปิดทีละใบมันเห็นข้างหลังกูบอกมันเห็นข้างหลัง
นี่ใครเนี่ยเอลิสเหรอ
เอลิสเอลิส
เอลิสอ่าเอลิสเอลิสอันนี้อะไรเนี่ย
มาถือให้มา มามา ไม่ใช่กู
เฮ้ยโอ้โห รุดเน่
เอ่อ เอส อาร์ เอส อาร์
เอ็ดอาร์
เป็นของอามาตามมาละคืออามึงมาคืน
สภาพ
เนี่ยตอนแรกเขาชวนไอ้เบสมาแล้วเว้ยแต่ว่ามันบอกว่ามันอยากไปเที่ยว
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ทะเลมั้ง
เดี๋ยวนะขอซูมใกล้ๆกัน ใครเนี่ยกูไม่รู้จักเลยสักคน
ไม่รู้จักสักคน
ไม่รู้จักเลยทุกคน
เฮ้ยเรื่องอะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้จักว่ะ
เฮ้ยนี่ซิตาแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตาเจ้าแล้ว
อ่าตาบอสตาบอส
อ๋อเจ้า อ๋อเจ้า
โอ้เจ้าจะออกหรือเปล่ากาชาของเจ้า
อ๋อเจ้า เนี่ยได้มามึงซื้อต่อมาเลยด้วย
อย่าหลุดเลทแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่
ไม่เกลือ
ไม่ใช่
ท่องคาถาไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยอันนี้โมโนกาตาริซีรีส์
โอ้ยเอลิสอีกแยะอะไรนะ
เอลิส
จากอันนี้ป่ะไอ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ดามน่ะ
สอง
โอ้เกลียมาเลยไอ้ดา
อายังอายังโอเค
อ่านแล้ว
นี่คือโครงการคนละครึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
lucky bag ห้าร้อยบาท
แล้วทางแฟนคลับเนี่ยถ้าอยากติดตามน้องๆทั้งสามคนเนี่ย
มาเปิดสดๆในงาน
แกะดิ
ติดตามได้ทางช่อง
รอควายอ่ะฉีกเลย
เออเปิดให้กล้องดูสิ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะโอ้ยกูบอกกันกูยิงกัน
เอ๊ะ
อะไรวะ
เอาแล้ว
แกะดูไหม
อะไรอ่ะมันคือชุดคอสเพลย์เหรอ
แกะดูไหมอ่ะ
มันคือกระโปรง
ไม่ใช่อ่ะกูไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่กระโปรงไอ้เหี้ย
งั้นลองแกะดูไหมอ่ะ แกะแล้วมึงใส่
โน่น
แกะไอ้ที่นี่ใส่เอาไหม
เฮ้ยอะไรเรา
มี
ขอดูในกล่องหน่อยได้ไหมดูในถุงหน่อยได้ไหม
เอาพี่ไปแล้ว
มีมีแฟ้ม
กูมีอะไรไม่รู้อ่ะ
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ลองดูไหมอ่ะแกะดูนะ
แฟ้ม
มีแฟ้ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่มันเป็นไอ้นี่ ไอดอลอ่ะ
ไหนช่วยกล้องหน่อย
เฮ้ยกูอันนี้ เพื่อนในตอนอะไรพวงกุญแจ
สลัดเหรอพวงกุญแจ
ลักษณะ กับ
กีฬากีฬาแล้วหนึ่งนะ
มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
อันนี้ตัวเชียอะไรไม่รู้ แพนด้า
<laughs> อะไรไม่รู้
อ๋อแพนด้า
เออกับหมดแล้วเนี่ยกับอันนี้
อะไรอีกมีอะไรอีก เอ้ยเอ้ยเทโอ
ไหนเมื่อกี้บอกหนักๆอันนี้ด้วยอ่ะลืมอันนี้
เออ
อันนี้อันนี้อะไรเอ่ย
เข็มกัด
เข็มกัดนะ เยอะมาก
เฮ้ยกูสงสัยอันนี้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูสงสัยอันนี้มากคืออะไรวะ
แต่มันก็เยอะอยู่นะ
ขอแกะนะ
คือ
มันคือว่ามันมันคือกางเกงว่ะ
ไม่ใช่กางเกงที่เลยนี้กระโปรงไอ้สัตว์
ใช่เหรอมึงแกะไหม
เออกระโปรง
ยังไงก็กระโปรงปะวะ
แกะหรือเปล่าแกะแล้วมึงใส่
อ่าขอเสียงปรบมือกับน้องๆ
ไม่เอา
ทั้ง สามคนด้วยกันนะครับแล้วก็แฟนคลับท่านใดที่อยากพบเจอ
จริงๆแล้ว
ไม่คือกระโปรงไอ้เหี้ยประเด็น
น้องๆนะครับก็สามารถไปพบเจอได้น้องๆที่บูธด้านนอกเลยนะครับตอนนี้ขอบคุณ
เอเคแล้วหนึ่ง
แกะวะ
น้องๆจากชิวเฟิงมากๆครับ
ดีปะ แกะเอา โอ้ยฉีกแล้ว เพื่อ
อ่า
กระโปรง อุ้ยเหี้ย
โอ้
สำหรับวันนี้นะ
โอ้กระโปรงที่อะไร
โหย
ครับก็ขอบคุณทาง
ใหญ่ขนาดนี้
cosplaythailand มากๆเลยนะครับ
ชุดชุดกระโปรง
แล้วก็ขอบคุณทางซูเปอร์ฟอสนะครับ coscossuki นะครับแล้วก็โชลิว
เออใส่หน่อยดิเพื่อนอยากใส่
มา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 
แลนด์นะครับที่ให้โอกาสน้องๆทั้งสามวงเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถแล้วก็ปลดปล่อยพลังบวกให้กับเราเราแฟนคลับนะครับ
เอาที่ใส่มันมาเลย เฮ้ยมันใส่ได้จริงๆอ่ะลองใส่ดูไหม
ได้มีความสุขกันวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมธีรศักดิ์เจสันขอตัวลาไปก่อน แล้วว่าเวทีนี้ให้กับ
เก็บเก็บ
เอ็ม ซี ต่อไปเลยครับ
เก็บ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 
ขอบคุณครับ
มัน มันมันคือชุดไอ้เหี้ย
ชุดใครอ่ะ
สวัส
อาเนียปะเนี่ย
ไม่ใช่
เสียงภูแป๊ดเลย
คุ้มไปเลย
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับภายในงาน
คุ้มไหมไม่คุ้ม
cosplaythailand สองพันยี่สิบสอง X coscossuki ครั้งนี้
คุ้มอยู่นะกูว่า เนี่ยไอ้เหี้ยชายชาตรีเขาใส่ใส่กัน
ลำดับต่อไปนะครับก็จะ เข้าสู่นะครับ
ลูกใส่นี้มากเลยว่ะสวยไหม
ขอเอ่ยกล่าวรายชื่อก่อนครับทั้งวงเพนบัตฮาบิต้าแลนด์รีไลท์เซไกไคบัตสึอลิสโซลัสโซละ
ลองเปิดดูก็ได้
โอ้
และก็โคเวอร์แดนจากเอส
โอ้แกะได้เยี่ยมาก
เอ็ม เอ Group ครับ
สงสารกล่องว่ะ สงสารกล่องที่แกะว่ะ
ช่วงในนะครับก็
คือกล่องอะ
ช่วงของเวทีนะครับสำหรับการส่งเสียงเชียร์นะครับ สำหรับแฟนคลับที่มารอเชียร์ ขอเสียงแฟนคลับด้วยคร
อะไรก่อนั
บอยู่ไหนเอ่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยดีดี
เข็มกัดนี่ว่ะมึงจะเอาไหนเพื่อนกูให้มึงเลือก
มาได้นะครับใน
ฮะ
มึงเอาไหน
ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับมาจนถึงเวทีได้
มึงจะเอาเวลาเนี้ย
เออมึงเอาให้กูมา
นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือ
แน่ใจ
ไม่ใส่นะ
ระวังกลิ่นนะฮะระวังลำโพงนิดนึงเคชะมาได้
กูก็ไม่ใส่ถ้าเป็นชุดเมดอะ
เออเก็บไว้กัน
ส่วน
กูใส่
อ่ะ
ใครจะ
อะได้ คือคือถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าชุดเมดอะก็ยังโอเคอยู่แต่ชุดนี้แม่งกูกู
ชุบแป้นไงชุบแป้น
กูกดอัดแล้วเนี่ย
ถ้าจะ
มึงกาชาแล้วเหรอเพื่อน
ลุกขึ้นยืนหรือใช้
เชี่ยอะไรอ่ะ
ฮะ
พื้นที่บริเวณด้านหน้าเวทีก็
อะไรอ่ะ
ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
เฮ้ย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 
โมเดลอ่ะ
เอาละครับต่อไปนะครับเข้าสู่
อะไรก่อนอะไรก่อนอะไรก่อน
โมเดล
วงต่อไปเลยครับวงต่อไปนี่มาในคอนเซ็ปต์
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โมเดลอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ได้เยอะเลย
ใช่ไหมสวย
โอ้โห
ได้นี่
แต่วันนี้ไม่ได้มาในมา
อะไรอีกนี่นี
ไม่ได้นี่ด้
ตรฐาน
่
วย
เฮ้ยอาเบโด
เมื่อเป็นงานคอสเพลย์ก็ต้องคอสเพลย์มาครับ
เฮ้ยอาเบโดอ่ะเอาอ่ะ
ต่อไปครับพบกับฮาบิ
ได้นี่ด้วย
เอาอ่ะ
ต้าแล
หมดแล้ว
ชิ
นด์
อ่ะมีแค่นี้
โนบุ ไม่มีอะไรอีก มีมานี้ โอ้โห
เออได้กูดีใจแล้วกูได้โมเดลแล้ว
เออเออเออเก็บไปเก็บไปเออกาชาเล็กๆของคุณเวิร์ดเขานะครับ
อะไรอ่ะ
แหมสภาพอย่างนี้ อย่างเอาเลยนะครับเป็น figure น่าจะเป็น figure อะไรสักอย่างนะครับ
ไป
แต่ที่คุณแต่แต่แต่ที่คุณเลือกเลือกถุงมาเนี่ยเป็นถุงเป็น
เราฝากไว้ที่มือเดิม ฝากไว้เหมือนเดิม ขัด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 
คัดมึงจะคัดอะไรอีก
ครับผมตอนนี้ก็กลับมาจากงานได้วันกว่าๆแล้วนะ <laughs> ก็เพิ่งมาอัดคลิปนะครับประสบการณ์กับงานคอสครั้งที่สองนะ เพราะว่าเคยไปงานแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้คอสเพลย์แล้ว ครั้งนี้ก็ไม่ได้คอสเหมือนกันนะครับ แต่เป็นการที่แบบ มันมีแบบงานพวกออกวงออกบูธนะครับ ก็เลยอุดหนุนคอสเพลเยอร์มานะครับ ก็เชียร์ก็งานนี้ก็ไปเยอะอยู่นะครับ ก็เป็นก็เป็นพันนะครับ งานนี้นะฮะ ก็ที่เห็นในคลิปที่ดูไปนะครับก็จะมี Lucky Bag นะครับที่ที่ผมหารกับเพื่อนนะครับ คนละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มี Lucky Bag ที่เพื่อนซื้ออีก ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีกาชาอะไรอะเล็กๆน้อยๆนะครับ อของที่ ได้จาก Lucky Bag ก็จะมีพวกเป็นเข็มกลัดนะฮะเข็มกลัดของอนิเมะต่างๆเนาะ เข็มกลัดอนิเมะของเกมอะไรแบบนี้ก็เป็นแบบเซตแบบนี้เลยเนาะ อันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้นะฮะอันนี้ก็ได้มาจาก Lucky Bag เช่นกันนะครับที่ผมได้มานะ แล้วก็ อันนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่เรียกว่าเติมเต็มชีวิตที่ <laughs> ไม่ได้ตามไอดอลหรือว่าเหมือนเราได้ไปแบบตามไอดอลอีกรอบหนึ่งก็ได้ไป ยิงมิกหน้าเวทีบ้างนะครับเป็นเอ่อมันเป็นวงนะฮะ ที่แบบยิงมิกมันๆนะครับผมก็ได้ได้ไปแจมด้วยนะครับผมงานนี้นะครับผลประกอบการนะฮะบูธแรกที่ผมแวะเลยก็คือบูธของเพจในตำนานนะครับเพจหอมกุ่นนะครับเป็นเพจที่วาด fan art แล้วก็มี fan art พวก raid ด้วยนะก็ติดตามเขามานานแล้วนะก็คืออุดหนุนเข้ามารูปหนึ่งนะครับเซนเซอร์ใหญ่ ใหญ่มิโกะนะครับเวอร์ชั่นหอมกุ่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดเหลืองเอา <laughs> ไม่เอาไม่ชอบนะฮะแล้วบูธต่อไปที่ที่ผมแวะนะฮะก็จะเป็นบูธของอ่าพี่มีนนะครับพี่มีนฟ็อกนะครับพี่มีนฟ็อกเนาะนี่ นะ เป็นคอสเพลเยอร์ที่ผมติดตามมานานแล้วนะครับก็ได้ซื้อนี่เป็นรูปใหญ่มิโกะนะครับ ซิมแบบ คือ จริงๆอยากซื้อรูปลายเด่นนะแต่บูธพี่มีนไม่มีก็ต้องไปหาบูธแบบ layer คนอื่นด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวมันจะมีอีกบูธหนึ่งนะที่ผมแวะแล้วผมไปสุ่มกาชาแล้วผมได้ของใหญ่อันนี้เป็นของที่ได้จากบูธพี่มีนนะแล้วก็ได้ไปเชกิกับพี่มีนมาด้วยนะนี่เห็นไหมเห็นปะ นี่นะครับพี่มีนน่ารักมากนะครับตัวจริงน่ารักมากพี่มีนพวกของเรานะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีอีกบูธหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปมาแล้วผมสุ่มกาชาแล้วผมได้เนี่ย หาลืม แบบ มันคือรูปเอชีแบบ เป็นน้องคีแบบ เป็นชิ้นหมดเลยอะนะฮะมีทั้งน้องกีมีทั้งโมนา มีทั้งโรซาเลีย แล้วก็จีนนะ อันนี้เป็นบูธของ layer ท่านหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปพบมานะแล้วก็มีอีกบูธหนึ่งนะครับที่ผมไปมาครับอันนี้เป็น layer ที่หลายคนอาจจะรู้จักหรือเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบคนติดตามทาง Twitter หรือว่าคนติดตามทาง Facebook หรือ OnlyFans นะครับก็จะรู้จัก layer คนนี้นะฮะพี่ลินนะครับคาโรลินนะฮะผมก็ได้ไปเชกิกับเขามาหน้านี้นะฮะเป็นพี่ลินนะครับ คาโรลิน นะเห็นปะเนี่ย ก็ พี่แกก็เป็นคนน่ารักนะครับนี่ผมก็ได้สุ่มกาชาของพี่มีนมาเพิ่มเติมด้วย นี่ก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะเป็นรูปหน้าโปรไฟล์เฟซของเขา Facebook Fanpage ของเขานะครับพี่มีนพี่มีนฟ็อกนะโอเค งานนี้ก็มีประมาณนี้นะแล้วก็ได้หูแมวมาอีกอันหนึ่ง <laughs> หูแมว หูแมวนะหูแมว เนโกะเอาไว้เผื่อแบบไปงานหน้าจะได้ใส่หูแมวไปนะครับนะ อ้องานหน้าน่าจะเป็นงานมารุยะนะครับที่ผมจะไปนะตอนนี้ก็กำลังเก็บตังค์ซื้อชุดอยู่นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ชุดเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าจริงๆอยากจะเช่าแหละแต่คือผมว่าผมซื้อชุดดีกว่านะครับซื้อชุดมันน่าจะได้แบบยาวๆนะครับจะแต่งจะได้แต่งไปทุกงานนะโอเคก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับสำหรับงานนี้อาจจะพูดแบบไม่ได้เรียงอะไรมากนะก็ขออภัยด้วยนะถ้าใครที่แบบดูงงๆกับอันนี้นะนะครับไม่ได้ถ่าย vlog นานนะฮะก็เลยแบบอาจจะมีอาการแบบนี้นิดนึงนะอืมครับผมแล้วก็ ทุกคน friendly มากนะครับผมก็ได้ถ่ายรูปกับ พี่เนียนะครับซอมบี้เซนเซ แล้วก็มีอาจารย์แดงนะฮะแล้วก็มีอ่าอมองอุสนะครับอมองอุสซึ่งอมองอุสมายังไงไม่รู้นะก็ผมเห็นคนถ่ายรูปผมก็เลยไปแจมกับเขานะครับก็มีเชกิที่ผมบอกไปนะก็จะมีพี่มีนกับพี่ลินนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็พาเพื่อนไปงานคอสเพลย์แล้วก็พาผมไปงานคอสนะครับก็สำหรับนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย